เอวัมเม สุตัง เอกัง สมยัง ภควา สักเกสุ วิหะระติ กปิละวัตถุสมิง มหาวะเน มหตา ภิกขุสังเฆนะ สัทธิง ปัญจะมัตเตหิ ภิกขุสะเตหิ สัพเพเหวะ อะระหันเตหิ ทัสสะหิจะ โลกะธาตูหิ เทวตา เยภุยเยนะ สันนิปติตา โหนติ ภคะวันตัง ภคะวันตัง ทัสสนายะ ภิกขุสังฆัญจะ อะถะโข จะตุนนัง สุทธาวาสกายิกานัง เทวานัง เอตทะ โหสิ อะยังโข ภควา สักเกสุ วิหะระติ กปิละวัตถุสมิง มหาวะเน มหตา ภิกขุสังเฆนะ สัทธิง ปัญจะมัตเตหิ ภิกขุสะเตหิ สัพเพเหวะ อะระหันเตหิ ทัสสะหิจะ โลกะธาตูหิ เทวตา เยภุยเยนะ สันนิปติตา โหนติ ภคะวันตัง ทัสสนายะ ภิกขุสังฆัญจะ ยันนูนะ มะยัมปิ เยนะ ภควา เตนุปะสังกะเมยยามะ อุปะสังกมิตวา ภะคะวะโต สันติเก ปัจเจกะคาถา ภาเสยยามาติ อะถะโข ตาเทวตาเสยยะถาปินามะ พะละวา ปุริโส สัมมัญชิตังวา พาหัง ปะสาเรยะ ปะสา ริตังวา พาหัง สัมมิญเชยยะ เอวะเมวะ สุทธาวาเสสุ เทเวสุ อัตตระหิตา ภควโต ปุระโต ปาตุระหังสุ อะถะโข ตาเทวตา ภควันตัง อภิวาเทวตา เอกมันตัง อะทังสุ เอกพันตัง ฐิตา โข เอกาเทวตา ภควโต สันติเก อิมังคาถัง อะภาสิ มหา สมโย ปวนัส มิง เทวกายาสมาคะตา อาคะตัมหะ อิมัง ธัมมัสสมยัง ทักขิณาเยวะ อะปะราชิตะสังคันติ อะถะโข อะปะราเทวตา อะภควโต สันติเก อิมัง คาถัง อะภาสิ ตัตระ ภิกขโว สมาทะนะสุ จิตตัง อัฏฐโน อุชุกะมะกังสุ สารถีวะเนตานิ คะ เหตวา อินทิยานิ รักขันติ ปันทิตาติ อะถะโข อะปะราเทวตา ภควโต สันติเก อิมัง คาถัง อะภาสิ เชตวาขีลัง เชตวาปาลีคัง อินทะขีลัง โอหะจะมะเนชาเต จะรันติ สุทาวิมะลา จักขุมะตาสุทันตาสูสุสุสูนาคาติ อะถะโข อะปะราเทวตา ภควโต สันติเก อิมังคาถัง อะภาสิ เย เถจิ พุทธังสรณัง คะตาเส นะ เต คะมิสสันติ อะปะยะภูมิง ปะหายะ มานุสัง เท เทหัง เทวะกายา ยัง ปะริปูเรสสันตีติ อะถะโข อะปะ ภะคะวา ภิกขุ อามันเตสิ เยภุยเยนะ ภิกขะเว ทะสะสุ โลกะธาตูสุ เทวะตา สันนิปติตา โหนติ ตะถาคะ ตัง ทัสสะนายะ ภิกขุสังฆัญจะ <coughs> เยปิเต ภิกขะเว อะเหสุง อะติ อะตีตะมัทธานัง อะระหันโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภะคะวันตานัง เอตะปะระมาเยวะ เทวตา สันนิปติตา อะเหสุง เสยยะถาปิ ไมหัง เอตะระปิ เอตะระหิ เยปิเต ภิกขะเว ภะวิสสันติ อะนาคะตะมัทธานัง อะระหันโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ <coughs> ภะคะวันตานัง เอตะปะระมาเยวะ เทวตาสันนิปติตา ภะวิสสันติ เสยยะถาปิ ไมหัง เอตะระหิ อาจิกขิสสามิ ภิกขะเว เทวกายานัง นามามิ กิตตยิสสามิ ภิกขะเว เทวกายานัง นามามิ เทสิสสามิ ภิกขะเว เทวกายานัง นามามิ ตังสุนาถะ สาธุกัง นะ มะนะสิกะโรธะ ภา เสสามีติ <coughs> เอวัม ภันเตติโข เต ภิกขุ ภะคะวะโต ปัจจัสโสสุง ภะคะวา <coughs> เอตะระโวจะ <coughs> สิโลกะมะนุกัสสามิ ยัตถะภุมมา ทะสัสสิตา เยสิตา คิริคัพภะรัง ปะหิหัตตา สะมาหิตา <coughs> ปุถุสีหาวะลัลลีนา โลมะหังสาภิ <coughs> สัมพุทโธ <coughs> โอทาตะมะนะสาสุทา <coughs> วิปัสสันนะมะนาวิลา ภิยโยปัญจสเต ยัตวาวะเนกาปิละวัฏฐเว ตะโตอะมันตะยิสัตถา สาสะสาวะเกสาสเนระเต เทวกายาอภิกันตา เตภิชา เตวิชานาถะภิกขโว เตชะอาตัปปะมะกะรุงสุตวาพุทธัสสะสาสะนัง เตสัมปาสุระหุญาณัง อะมะนุสสานะทัสสะนัง อัปเปเก สะตะมัทธขุง สะหัสสัง อะถะสัตตะเร็ง สะตัง เอเก สะหัสสานัง อะมะนุสสานะมัทธะสุง อะเปเกนันตะมัทธะขุง ทิสาสัพพาภูธาอะหุง ตัญจะสัพพัง อภิญญายะ วะวักขิตวานะ จักขุมา ตะโต อามันตะยิ สัตถา สาวะเก สาสเนระเต เทวะกายา อภิกันตาเตวิชานาถะภิกขโวเย โวหังกิตตยิสสามิกิราหิ อนุปุพพโส สัตตสหัสสาวะยะขาภุมมา กาปิละวัฏฐวา อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยัสสสิโน โมทมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ชะสหัสสาเหมะวะตายะขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยัสสสิโน โมทมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สาตสาตาคิราติสหัสสา ยะขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยัสสสิโน โมทมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสสะโสระสะสะหัสสายะขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยัสสสิโน โมทมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายะขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยัสสสิโน โมทมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพิโรราชาคาหนิโกเวปุลลสะนิเวนิเวสนังพิย พิยโยนังสะ ตะสหัสสังยะขานังปะยิรุปาสติ กุมพิโรราชคาหิโกโสปาคะสมิติงวนัง ปุริมันจะทิสังราชาทะตะรัตโถปะสาสติ คันธพานังอาธิปติ มหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะหะโว อินทนามามหัพพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโน โมทมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินันจะทิสังราชาวิรุณโหตัปปะ สาสติภุมกุมพันธานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะหะโว อินทนามามหัพพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโน โมทมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปักโขปัสสาสติ นาคานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะหะโว อินทนามาอะมหัพพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโน โมทมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อุตตรัญจะทิสังราชากุเวโรตัปปะสาสติยักขานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะหะโว อินทนามามหัพพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโน โมทมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมัทิสังทัตตรัตโถทักขิเนนะวิรุณหโก ปัจฉิเมนะ วิรูปักโข กุเวโร อุตตะรัง ทิสัง จัตตาโร เต มหาราชา สะมันตา จะตุโรทิสา ทัฏฐะละลามานา อัฏฐังสุ วะเน กาปิละวัฏฐะเว เตสัง มายาวิโน ทาสา อาคู วัญจะนิกา สะถา มายา กุเตณฑุ เวเตณฑุ วิภู จะ วิภูโต สะหะ จันทะโน สกามะเสโถ จะ กินนุมัณฑุ ทิคันธุ จะ มหาปะนาโท โอปะมัญโญ จะ เทวะสุโต จะ มาตะลิ จิตตะเสโน จะ คันธัพโพ จะ โรราชา ชะโนสะโพ อาคู ปัญจะสิกโข เจวะ ติมภะรู สุริยะวัชชะสา เอเต จัญเญ จะ ราชาโน คันธัพพา สะหะราชุภิ โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง อะถาคู นาภะสา นาคา เวสาลา สะหะตัชชะกา กัมภะลัสสะตะรา อาคู ปายาคา สะหะยาภิ ญาติภิยามุนา ทะตะรัฏฐา จะ อาคู นาคายะสัสสิโน เอราวัณโณ มหานาโค โสปาคะ สะมิติง วะนัง เย อะ นาคะราเช สะหะสา หะรันติ ทิพพาทิชา ปักขิวิสุทธจักขู เวหายะสาเต วะนะมัชฌะปัตตา จิตราสุมัน สุปันตา อิติเตสะ นามัง อภยันตทานาคราชานะมาสิ สุปันนะโต เขมะ มะกาสิ พุทโธ สัณหาหิ วาจาหิ อุปะ หะยันตา นาคาสุปันนา สะระนะ มะกังสุพุทธัง ชิตาวชิรัต เถนะ สมุทัง อสุราสิตา ภาตะโรสาวะ วาสะวัสเสเต อิทธิมันโตยัสสสิโน กาลกัญชามหาพิสมา อสุราธานะเวคะสา เวปจิตติสุจิตติจะ มหาราโทนะ มุจีสหะ สตัญจะภริปุตตานัง สัพเพเวโรจะนามะกา สันในหิตวาภะลิงเสนัง ลาโห ลาโหพัทมุปาคะมุง อาโป จะ เทวา ปะฐะวี จะ เตโช วาโย ตะทาคะมุง วะรุณาวะรุณาเทวา โสโม จะ ยะสะสา สะหะ เมตตากรุณากายิกา อาคูเทวายะสัสสิโน ทัสเสเต ทัสสทากายา สัพเพนานัตตะวัณณิโน อิทิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยัสสสิโน โมทะมนาภิกามุง ภิกขุนัง สมิติงวะนัง เวนทูจะเทวาสหลีจะอะสะมาจะทุเวยะมา จัทธันโสปะนิสาเทวา จันทมาคูปุลักขิตา สุริยโสปะนิสาเทวา สุริยมาคูปุลักขิตา นักขัตตานิปุลักขิตวา อาคูมันทวะละ วา มันทวะลาหะกา วะสูนังวาสะโวเสโถ สักโกปาคะปุรินทะโท ทัสเสเตทัสทากายา สัพเพปานัต ตะวันนิโน อิทิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยัสสสิโน โมทมนาภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวะนัง อะถาคูสหภูเทวา ชะละมัคคิสิขาลิวะอริฏฐกาสโรชาจะ อุมมาปุพพ นิพาสิโน วรุณาสหธัมมาจะ อัจจุตาจะอเนชกา สุเลยะรุจิราอาคู อาคูวาสวะเน สิโน ทัสเสเตทัสทากายา สัพเพนานัตตะวันนิโน อิทิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยัสสสิโน โมทมนาภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวะนัง สมานา มหาสมานา มานุสสา มนุสสุตตมา ขิทธาปะทูสิกาอาคู อาคูมโนปทูสิกา อะถาคูหะระโยเทวา เยจะโลหิต วาสิโน ปาระคา มหาปาระคา อาคูเทวายสัสสิโน ทัสเสเตทัสทากายา สัพเพนานัตตะวันนิโน อิทิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยัสสสิโน โมทมนาภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวะนัง สุกากะลุมหาอรุณา อาคูเวคานัสสะสหะ โอทาตะไคหาปาโมกขา อาคูเทวาวิจักขณา สทามัตตาหะระคชา มิสกาจะยสัสสิโน ทะนะยังอา คาปะชุมโน โยทิสาอภิวัสสติ ทัสเสเตทัสทากายา สัพเพนานัตตะวันนิโน อิทิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยัสสสิโน โมทมนาภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวะนัง เขมิตาตุสิตายามา กัฏฐกาจะยสิ ยสัสสิโน สัพพิกตามาลามะเสถา โชตินามาจะอาสวา นิมมานรติโน อาคูอะถาคูปะละนิมมิตา ทัสเสเตทัสทากายา สัพเพนานัตตะวันนิโน อิทิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยัสสสิโน โมทมนาภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวะนัง สัทเถเตเทวะนิกายา สัพเพนานัตตะวัณณิโนนามันวะเยนะอาคัญฉุงเยจัญเยสะทิสาสหะ ปะวุฏฐชาติมักขิลังโอคะตินนะมะนาสะวัง ทะเข โมคะตะลังนาคังจันทังวะอาอะสิตาสิตัง สุพรหมาปรมัตโตจะ ปุตตาอิทธิมะโตสหะ สันนังกุมาโรทิสโสจะโสปาคะสมิติงวะนัง สหัสสะธัมมะโลกานัง มะพรัม มาภิติฏฐติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยภยลัสสิโส ทะเสถะอิสราอาคูปัจเจกวสวัตติโน เตสัญจะมัชฌโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสะพรัมมะเกมาละเสนาอภิกามิปัสสะกันหัสสะมันทิยัง เอถะคันหะทะ พันธะถะราเคนะพันธมัตถุโวสมันตาปริ วาเรถะมาโวมุจจิตถะโกจินางอิติทะตัทธะ มหาเสโนกันนะเสนังอเปสยิปานินาตะละมาหัจจะสะรังกตวานะ เพละวังยะถาปาวุสโกเมโค ธนะยันโตสวิชุโก ตะสา ตถาโสปัจจุทาวัตติสังกุโธอสยังสะ วะเส ตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวัคคิตวานะจักขุมา ตะโตอามันตยิสัทธา สาวเกสาสเนระเต มาละเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตัปปะมะกะรุงสุตวาพุทธัสสะสาสนังวีตราเคหิปกามุงเนสังโลมัมปิอิชะยุงสัพเพวิชิตสังคามา พยาติตายสัสสิโน โมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ